กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สี่สิบห้า สีสวาดเกม ลำดับที่สาม คู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ รุ่นเฟเธอร์เวทหญิงน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม แดง วันนิสาอารีเอื้อ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มุมน้ำเงิน เอวิตรา สอนฤทธิ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ
ผู้ชี้ขาดเมธีเรืองเพ็ง ผู้ตัดสินที่หนึ่งยอดพยัคฆ์คณาวินอาสนาทิพย์ผู้ตัดสินที่สองเจษฎาพงษ์เชิงชุมพิทักษ์ ผู้ตัดสินที่สามกิรติการลำผู้ตัดสินที่สี่ชัชวาลชัยสุข ผู้ตัดสินที่ห้าณัฐพลบวชกระโทก ปรบมือให้กับการไหว้ครูมุมแดงจากสกลนครหน่อยครับ นางสาววานิสาอารีเอื้อ ขออภัยแดงสารคามครับ
การไหว้ครูถือเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้เช่นเดียวกันนะครับ
นำเงินจากชัยภูมิ
การโรดมาไหมชัยภูมิ พรุ่งนี้เราจะทำการพักการแข่งขันหนึ่งวัน วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนั้นเป็นวันชิงชนะเลิศเราจะมีพิธีมอบเหรียญ รางวัลนะครับ และจะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ฉะนั้นอย่ามาผิดเวลาครับ มาสักห้าโมงครึ่ง กองเชียร์นะครับเดี๋ยวไม่มีที่นั่งวันนั้นคนเยอะครับ ยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง แล้วก็ยกที่สอง หมดยกที่สอง เลี้ยงออกยกที่สามยกสุดท้าย หมดยกสุดท้าย
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ น้ำเงิน นางสาวเอวิตราสอนมิตรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ